รีวิวของจีนมาอีกแล้วนะครับ ในช่วงนี้ก็ เรามาลุ้นกันดูนะครับ ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมเห็น เด็กคนจีนเล่นกันเยอะนะครับ ก็เลยสั่งมาเนาะก็จะเป็นไข่มังกรครับ เผื่อจะซื้อลูกให้ลูกเล่นนะครับ ลองกดดูในประเทศไทย เป็นขันออกมานะครับ เห็นนะ ก็สำหรับราคานะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณหกหยวน หรือประมาณไม่เกินสามสิบบาทนะครับ อยู่ที่เรทเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ซื้อในจีนเนาะมาดูกันต่อนะครับสำหรับของเล่นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เป็นของเล่นสไปเดอร์แมนนะครับ พอดีเด็กๆชอบสไปเดอร์แมนก็เลยสั่งมานะครับ ประมาณยี่สิบหยวน ยี่สิบหยวนหรือประมาณเกือบๆหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ คุ้มมากนะในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใหญ่นะเนี่ย เห็นปะ ดีกว่าซื้อไข่อีกอะอืม ใส่ นี้ แล้วด้านล่างก็เป็นใส่ถ่าน เดี๋ยวนี้ถ่านอะ เขาไม่ได้ให้ถ่านเป็นธรรมดานะ ให้ถ่านชาร์จเลยนะครับ แล้วก็ มีหัวชาร์จมาให้ด้วยเฮ้ยเจ๋งว่า พอเราแกะเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองมาเสียบใส่ดู นะครับ อย่างนี้ครับ ใช่ไหม เออ แล้วก็ไปชาร์จที่บ้านได้เลยครับ เราก็ปล่อยชาร์จไว้จนเต็มครับ แล้วเราก็กลับมาเล่นต่อครับ เราก็จะนำถ่านมาใส่ ลองดูนะครับ เอออ่ะเดี๋ยวเอารีวิวที่เขารีวิวมาให้ดูนะครับ แนบลงไปในคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ